ทุกคนครับคลิปนี้นะครับมีแจกสกินปืนถาวรนะแล้วก็มีแจกเพชรเนี่ยเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลย ดูคลิปนี้ให้จบทำตามกติกากันนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มาอยู่ในช่องของเบคคุงนะครับ ก็วันนี้เนี่ยพี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับทุกคนวันนี้นะครับดูครับดูเพชรพี่นะครับมีเท่าไหร่กับเพชรพี่มีอยู่692เพชรนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเพชรให้กับคนดูไปเล่นกิจกรรมทุกคนครับกิจกรรมมาใหม่ทุกคนคิดว่าเป็นกิจกรรมอะไรครับ เป็นกิจกรรมดาบคาตานะนะครับนะนี่ทุกคนค่ะคณะสุดแหล่แม่มาครั้งเดียวแน่นอน วันนี้นะครับผมมาเข้ามาวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมมาโดน เลยนะเป็นดาบคาตานะที่สามารถใส่ได้ถาวรเลยนะครับนี่ครับผมดาบคาตานะนะครับผม ก็แบบพี่ก็อยากมาแจกให้กับคนดูทุกคนนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยอยากแจกให้กับคนดูทุกคนนะมีของแรกับคนอื่นเขาบ้างใช่ไหมนี่เนี่ยผมเดี๋ยวผมขอแคปรูปคาตานะไว้ก่อนเลยนะครับนะ โอเคก็ผมจะมาแจกดาบคาตานะอันนี้นะเป็นดาบคาตานะที่ ผมจะเติมเพชรให้กับคนที่เป็นผู้โชคดีคนที่ทำตามกติกาผมนะครับผมพี่ก็จะมาแจกให้กับคนดูคนนั้นนะครับเป็น ถ้าใครทำตามกติกาพี่เท่านั้นนะครับก็สำหรับดาบคาตานะนี้นะผมก็วิธีการรับนะครับก็มันจะมีเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมนี่ครับผมเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับก็พี่จะแจกเพชรให้ทุกคนไปเล่นกิจกรรมนี้เนาะโอเคนี่มาโทษนะ นี่อันนี้เลยกดเปิดแม่งเลยปั๊บนี่ปึ๊บ ชิ้นส่วน นะครับเปิดปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรกูเหลือนิดเดียวเอง ฮัลโหล เพชรผมเหลือ464เพชรแล้วเอ้ยมันหายไปไหนวะ <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับก็ทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดาบคาตานะอันนี้นะครับทุกคนย้ำเลยนะครับว่าพี่เนี่ยจะแจกให้กับคนดูทุกคนนะครับปั๊บมา ก็สำหรับใครที่อยากได้นะผมกติกาของผมมีไม่ยากเลยนะครับกติกามีว่า1กดไลค์คลิปนี้ใครไม่กดไลค์คลิปนี้กดไลค์คลิปนี้ถึง500ไลค์นะครับกดแชร์ไปยังหน้า Facebook นะครับกดติดตามผมยังไม่ได้กดติดตามรีบๆกดติดตามเลยกดกระดิ่งกันยังครับยังนะครับผมรีบๆกดเลยนะครับ มาประมาณนี้แหละ อันนี้เอากล่องซับ เดี๋ยววันนี้นะผมกิจกรรมเนี้ยผมก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ที่จะมาแจกให้กับคนดูเนาะก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมล่าสุดใหม่ๆที่เข้ามานะตอนนี้นะครับก็จะมาแจกให้กับคนดูแน่นอนนะครับ นี่กิจกรรมเหรอ กิจกรรมนะครับผมเป็นแบบคาตานะที่เขาเพิ่งจะเข้ามาวันนี้นั่นเองเนาะก็เปิดแม่งเลยเปิดเพจไม่พออีกสัก เอ้ยเปิดดีไหมเปิดเลยปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บเอ้าความทรงจำของงอโคงอาปี้ไม่เปิดยังไม่เปิด ทุกคนครับก็ผมจะเก็บเพชรไปแจกคนดูนะครับก็เพชรทุกคนก็ดูนะว่าพี่เติมจริงนะครับนะพี่ก็มีเพชรจริงนะไม่ได้เอาเพชรปลอมมานะฮะ <laughs> นี่ท่าทางใหม่ทุกคนท่าทางใหม่นะครับก็วันนี้จะมาแจกท่าทางใหม่ทุกคนอยากใครได้ท่าทางอะไรอยากได้ของในเกมเนี่ยคอมเมนต์บอกมาเลยนะขอแค่ทุกคนทำตามกติกาพี่กันก็พอนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะไปสุ่ม skin ปืนไอโวนะครับเดี๋ยวปืนนี้ก็น่าจะเลยนะ อยากได้ skin ปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกมาเลยนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับนะลดราคาบอกลดราคาอะไร <laughs> Lucky Royale ดีกว่า หมุนปุ๊บอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมสุ่มดีกว่าสุ่มแม่งเลยป๊าบ โอ้โหโอ้โหไอ้หนูโอ้โห โอ้ดีมากเลยครับ เอา diamond ไม่พออีดอก <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับก็เพชรที่เหลือเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอะไรเล่นๆเนาะปั๊บไปเลย โอ้ได้อะไรไม่รู้โคตรเกลือเลย มันเอามาให้กูโคตรเกลือเลยนะครับนะ ก็วันนี้นะครับใครอยากได้อะไรกันก็คอมเมนต์บอกกันมารัวๆเลยนะครับปุ๊บมาแบบ ได้ของไม่ถาวรด้วย โอเคครับ อันนี้เหรอ เพื่อนคริสตัลโอ้สามารถแลกได้ทุกตัวเลยเนาะ สเปริตคริสตัลนี่ได้จากไหน Lucky Royale ป่ะ อีโวรอยัล อ๋อได้มีโอกาสได้จาก Diamond Royale เนาะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้ของฟรีๆจากพี่ก็ช่วยกันกดติดตามให้พี่กันละกันนะ ก็ใครถ้าไม่ทำไปตามกติกาพี่ก็ไม่อยากแจกกับคนนั้นนะครับนะเพราะว่าเขาไม่ทำตามกติกาแล้วก็ไม่เคารพกฎกติกาพี่นะครับนะ โอเคประมาณนี้แหละครับทุกคน โอเคประมาณนี้แหละครับก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ยังใครไม่กดไลค์ทุกคนกดไลค์เร็วๆเลยนะครับนะ กดแชร์ยังครับผมยังไม่ได้กดแชร์รีบกดนะครับผมอันนี้ก็จะมีแจกเป็น skin ปืนนี้ด้วยนะครับโอ้โห skin ปืนนี้โคตรเลยนะบอกตรงๆเลยนะเนี่ย โอเคครับก็อุ้ยผมเติมเพชรลืมไปเติมเพชรสะสมอุ้ยอีก200เพชรโอเคลืมไปเลยนะครับ <laughs> นะครับลืมไปเลยนะครับนะ ผมสุ่มโกโรยันดีกว่า ปรับ ทีละ60เพชรนะ <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ได้สเก็ตบอร์ดอุ้ยสเก็ตบอร์ด เฮ้ยเมื่อกี้สเก็ตบอร์ดทั้งสองอันอะเฮ้ยทุกคนคนแรกเลยนะ airboard อู้สกินปืนไอบอท เฮ้ยโทษเลยนะทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้จากพี่หรือว่าอยากได้ของฟรีจากพี่ก็ทำตามกติกาพี่แล้วก็คอมเมนต์ UID มารัวๆนะครับอยากได้อะไรก็คอมเมนต์วันนี้มีแจกบัตรการีน่าจำนวน300 บาทนะครับ300 บาท2ใบนะเอาไปเล่นกิจกรรมใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ฝากช่วยกันติดตามให้ถึง 15,000 Subscribe ด้วยนะครับนะก็ ช่องพี่เนี่ยก็เป็นสายแจกอยู่แล้วนะก็ช่วยกันกดติดตามนะอยากได้ของฟรีจากพี่กิจกรรมไหนมาล่าสุดพี่ก็จะลงคลิปมาแจกให้นะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับกิจกรรมพี่ไม่พลาดทุกทีนะครับ ก็กิจกรรมใหม่มาก็พี่ก็นึกถึงคนดูละคนดูน่าจะอยากได้กันก็ทำคลิปแจกให้เนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับทุกคนครับก็กิจกรรมมาสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ UID แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครยังไม่กดกระดิ่งผมนะครับคิดว่าผมไม่แจกจริงนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับกดไลค์อย่างเดียวก็พอนะครับนะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็พี่แจกจริงอยู่แล้วนะครับทุกคนก็บัตรไกลหน้าเนี่ยพี่ก็ซื้อสดๆเลยนะครับ ก็พี่ก็แจกจริงอยู่แล้วถ้าใครที่เคยได้จากพี่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวให้พี่ได้ว่าเคยได้เพชรจากพี่เขานะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาทำตามกติกาพี่เนี่ยพี่ก็แบบว่าน้องเขาทำตามกติกาละพี่ก็แจกเพชรให้กับน้องเขา300เพชรนะอาจจะเป็นเพชรไม่มากครับแต่มันก็ ถือว่าเป็นเพชรนะดีกว่าไม่ได้ละกันเนาะใช่ไหมก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่นะใครที่กดติดตามเนี่ยพี่ก็ขอให้มันได้ใครที่ไม่กดติดตามพี่ก็ขอให้มันไม่ได้นะครับผมสาธุสาธุสาธุนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย คนก็วันนี้นะครับเราจะมา แจกเพชรกับผู้โชคดีกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาผู้โชคดีจาก ในนี้เลยนะครับ จากคลิปนี้นะครับนี่เป็นคลิปนี้นะครับ นี่คลิปนี้เลยนะครับผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูผู้โชคดีคนไหนนะครับ นี่ครับผู้โชคดีคนนี้เลยสุวิมลพลสว่างนะครับ1984นะครับเดี๋ยวผมใส่ยูทรหัสเขาเลยนะครับ1984ใช่ไหมนะครับ1984นะครับ1984 653100นะครับ653100นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเติมเพชรให้กับเขาเลยนะครับเพราะว่าบัตรการีน่าที่ผมเอามานี่ก็คือบัตรการีน่าจากนี้ที่ผมซื้อมาสดๆนะครับนี่เติมสดๆให้ดูว่าพี่แจกจริงนะครับ นี่เห็นไหมหนึ่งคนแรกนะที่ได้ไปนะครับต่อไปคนที่สองกันเลยนะครับ คนที่สองนะ นี่คนที่สองครับ ภูวเนศนะครับนะ2467นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ UD เขานะครับ มี5คนนะครับวันนี้นะผู้โชคดีมี5คนนะครับ 2467นะครับไม่ใช่2457นะ2467 8451นะครับ84 8451โอเคกดตกลงไปเลยนะครับบัตรการีน่านะครับเป็นบัตรการีน่าจำนวน20 บาทนะครับก็แจกจริงนะครับอ้าวแจกจริงอ่ะ ปั๊บไปเลย1อีก1คนนะครับนะต่อไปไปดูอีกคนที่2กันมาเดี๋ยวผมเลื่อนไปดูข้างล่างก่อน แชร์แล้วครับขอนะครับไม่มีตังค์นี่คนนี้เลย17นี่67 1767นะครับคนที่ได้คือ ใครไม่รู้นั่นแหละเดี๋ยวไปดูชื่อเอานะครับ เข้าสู่ระบบอ่ะ เดี๋ยว1 4 1 4 6 1 7 6 7ใช่ไหม1767 469061นะครับ469061กดตกลงไปนะครับ บัตรที่3เนาะเป็นบัตรที่3เลย นะครับกดนี่ครับผมกดไปเลยนะครับนี่แจกจริงนะครับ ปั๊บนี่ครับผมผู้โชคดีของเรานะครับ3คนแล้วนะครับจะไปดูคนที่4บ้างแล้วนะครับ ในคนที่4ครับผม DS นะครับ DS คนที่ผู้โชคดีคือ DS นะครับ420นะครับ ต่อไปเป็น420เนาะจะเป็นไง420ออกจากระบบก่อนเข้าใหม่นะครับนะนี่คือผู้โชคดีที่ผมจะมาแจกนะคือบอกแล้วไงว่าพี่แจกจริงนะ420 848 84842นี่ไป นี่ครับผม บัตรที่4นะครับปรับไปเลย บัตรที่4ครับได้ไหม บัตรที่4โอเคได้แล้วนะครับต่อไปเป็นบัตรที่5นะครับคนที่5ผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนสุดเลยนะผมเลื่อนสุดตรงไหนก็นะปั๊บ นี่ทำตามทุกอย่างแล้วครับยูนิคนะครับยูนิคเอาไปเลยยูนิคน้องยูนิคนะครับน้องยูนิค ยูนิคเสื้อสีแดงใช่ไหมโอเคคำตามกติกาก็เอาไปนะครับไม่ว่ากันนะ471ใช่ไหม471